สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสาท เนืองเฉลิมนะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาหลักสูตรและการสอนคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันนี้จะมาแชร์ไอเดียนะครับ หรือแชร์ตัวประสบการณ์จากสิ่งที่เราเคยได้ยินเคยได้ฟังมา โดยเฉพาะในสายทางวิชาการเนี่ยเขามักจะพูดถึงเรื่องของฐานข้อมูลที่เรียกว่า Scopus แล้วเขาจะพูดถึงตัว h-index วันนี้ผมเลยจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาชมในเรื่องของเกณฑ์ในการสืบค้นนะครับ เช่นเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเจ้า Scopus เลยนะครับ ไปที่ www.scopus.com นะครับ ซึ่งเมื่อเราคลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏเว็บไซต์ของ Scopus ซึ่งเราสามารถเช็คในเรื่องของ Author Profile หรือข้อมูลของผลงานตีพิมพ์ของนักวิจัยแต่ละคนจากทั่วโลกนะครับ รวมทั้งจะกำหนดตัวค่า h-index วิธีการก็ง่ายๆนะเมื่อเรามาที่หน้าเว็บไซต์ของ scopus.com ให้เราคลิกเป็นคำว่า author search นะครับ เมื่อไปถึงคำว่า author search ปั๊บ เราก็จะเห็นข้อมูลที่เขาจะให้เติมนะครับ เช่นเราจะใส่คำว่านามสกุลนะครับ ผมก็มักจะเช็คเรตติ้งของตัวเอง โดยการพิมพ์เฉพาะตัวนามสกุล แต่ถ้าเราจะเติมชื่อต้นหรือว่าชื่อแรกของเราเนี่ยก็ได้ หรือไม่เติมก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน affiliation ก็คือสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานที่เราสังกัดอยู่ ไม่เติมก็ได้นะครับ ผมจะเติมเฉพาะนามสกุล แล้วผมคลิกคำว่า search เข้าไป หลังจากนั้นปุ๊บเจ้า Scopus เนี่ยก็จะทำการเช็คข้อมูลขึ้นมาปรากฏนะครับ ก็จะมีชื่อ มีคำว่าเนืองเฉลิมประสาท document ที่เจอในทั้งหมด 29 รายการเราจะเห็นนะครับ แล้วค่า h index เท่ากับ 7 ซึ่ง h index คืออะไร ก็คือค่าตัวดัชนีที่บ่งชี้ว่ามีอย่างน้อย 7 บทความ ซึ่งแต่ละบทความนี่ถูกอ้างอย่างน้อย 7 ครั้งนะครับ ถ้าเป็น 8 ก็จะไล่เรียงตามกันขึ้นไป ทีนี้ตัวสถาบันก็เห็นว่าผมสังกัดที่มหาสารคาม University City มหาสารคามมี Thailand ถ้าเราต้องการดูข้อมูลว่ามีกี่ publication และเทรนด์เป็นยังไง ให้เราคลิกที่ชื่อนะครับ คลิกเสร็จแล้วรายการก็จะปรากฏจะนำเสนอในรูปของแบบกราฟนะครับ รวมทั้งตัว ORCID ซึ่งเป็นเลขประจำตัวของนักวิจัยนะครับทั่วโลกโอเคนะครับ เราสามารถสืบค้นได้ต่อ ทีนี้ลองมาดูข้อมูลนะครับ ถ้าเราเช็คจะเห็นทั้งหมด 29 document มีทั้งหมด 88 document นะครับ ถูกอ้างอิงอย่างน้อย 115 ครั้ง h index เท่ากับ 7 ทีนี้เราก็จะมาดูผลงานแต่ละปีเป็นยังไงครับ start ปี 2008 ก็ไล่มานะครับ แต่ละปีจำนวนกี่เรื่องกี่เรื่อง citation กี่ชิ้น ถ้าเราคลิกเฉพาะ document นะครับ ตัว citation ก็จะหายไป หรือถ้าใครอยากเห็นเทรนด์ของ citation ลบ document ก็ได้นะครับ หรือจะดูทั้งสองรายการ แล้วเราก็จะเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ ก็จะปรากฏข้อมูล เช่น ชื่อบทความนะครับ ชื่อผู้แต่ง ปีที่ตีพิมพ์ แล้วก็ชื่อวารสารที่ปรากฏในฐานข้อมูล Scopus เห็นนะครับ นอกจากนี้ถ้าเราสนใจในเรื่องของ ตัว Mendeley เราก็สามารถคลิกไปที่ตัวโปรไฟล์ของคนนี้นะ View Mendeley Profile ก็ได้ หรือถ้าใครสนใจไปที่ ORCID นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปต่อ แล้วหลังปุ๊บก็ต้องใส่ ตัว username แล้วก็รหัสผ่าน เพื่อที่จะเช็ค ซึ่งข้อมูลก็จะยืนยันตรงกันนะครับ กับเว็บไซต์ของบริษัท Elsevier ซึ่งตอนนี้เว็บไซต์เนี่ยมันช้ามันก็จะทำการหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องอาศัยระยะเวลานะครับ เราก็จะเห็นว่ามีปรากฏทั้งหมดกี่เรื่องนะครับ เขาก็จะให้ข้อมูลพื้นฐาน เช่นจบจากที่ไหนนะครับ มีทั้งหมดกี่ paper ตอนนี้ แต่ละ paper มาจากไหนนะครับ ตอนนี้วิวทั้งหมด 33 รายการ ก็จะมีชื่อผู้แต่งมีบทความนะเราสามารถคลิกเข้าไปดูรายการทั้งหมดได้ในนี้โอเคนะครับ อันนี้คือ ORCID รวมทั้งค่า h-index ที่เราสามารถสืบค้นได้จากเว็บไซต์ของเจ้า Scopus เห็นนะครับ ขอบคุณครับ